สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับช่อง fokas Game Channel วันนี้นะครับทุกคน fokas ก็กลับมาอยู่กันในเกมหนอนกินจุดกันอีกแล้วนะครับทุกคน แต่นี่เจ้าจะเป็นแบบไหนนะ โอเค โอเค ตอนนี้ fokas ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ มีแขกรับเชิญสองคนคือน้องเซกับน้องซัน fokas แบบไม่ได้ทำคลิปนานมากเลยนะ
นมนมนม
ไม่ได้เจอทุกคนนานมากเลยนะ fokas ก็แบบเป็นหวัดเนาะดูดิ เป็นหวัดมากเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันดีกว่า ว้าว
กดเลยด้วยนะ
โอเค นี่ครับทุกคนมันก็เล่นเหมือนกับเกมนู้นเลยนะ
ครับ
เกมที่ fokas เคยรีวิวไปอะไอเกมหนอนกินในนั้นอะ โอเค
นอนนอนกิน
ตอนนี้ก็เป็นหวัดไม่ได้ทำคลิปนานมากๆเลยอะ มาเดี๋ยวจะช่วยกัน มา โอ้โหแล้วดูเต็มไปหมดเลย ดูดิ แล้วดูตัวของเรานะครับทุกคน fokas ได้ไปเลือกสีของตัวมานะ ก็จะเป็นแบบวิสายหูเลยวูกินให้หมดเอา อย่าแย่งฉันสิ
เอบ้า
<coughs> เป็นหวัด โอเค มา เล่นกันต่อเลย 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 ว้า มาแล้ว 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 ใครคิดถึง fokas ก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอเค ตอนนี้ก็แบบ
ดิกระดิ่งด้วยนะครับ
โอเค เริ่มเหมือนต่อเลย
เออ
ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะวันนี้ มา ไอตัวนี้มันชนเรา
อืม
นี่ กินได้หมดเลย กินได้หมดเลย อือหือ ไม่ใครมาแย่งฉันหรอก อ้าว
เฮ้ย
อ้าว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เราไปติดกับเขาที่เราเพลงเลย
โอเค
เราไม่ได้
มา ผมก็ไม่ได้ทำคลิปนานอู้ยมาเลยมาเลยกินได้หมด
เออ
ไอตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวกินได้หมด เอามาแย่งเหรอมาทางนี้แย่งเหรอ ไอ้บ้าบ้า โอเค <coughs>
ที่บอกว่า
อยากรีบ เกมนี้ก็ไปเพิ่งโหลดมานะ
ถ้าใครอยากเล่นก็
ไปโหลดเราได้นะเกมนี้
โหลดเอาได้นะ
โอเค มีแบบคนบอกว่า fokas ไม่ได้ทำคลิปนานมากๆอะคิดถึง fokas ด้วย โอเค วันนี้ก็มาทำคลิปนะตอนนี้แบบไม่ได้ทำคลิปหลายวันเพราะมันเป็น fokas ก็เป็นหวัดนะ หยุดเรียนไปละ หยุดเรียนไปหนึ่งวัน วันนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียน นี่เนี่ยชนฉันใช่ไหม นี่
กินในแม่งเลย
กินได้หมดวิ วิอืดอืดโอ้โหสุดยอ้ด
โอ
อ้าวเฮ้ยแล้วมันแย่งทำไม อ้าวไม่ได้กินแล้ว ข้าเองแล้วก็ไม่ได้กิน นี่เนี่ยกินในตัวนี้ก็ได้ มา มาชนใช้หมดเลย มา เฮ้ย เดี๋ยว โอเค ไปหนึ่งไปหนึ่ง อึบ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 
เขา ทำไมกูต้องเล่นกับนิ้วโป้ง
ไม่ต้องพูดมากละ เดี๋ยวค่อย
ถูกใส่เบลด
โอเค วันนี้ก็ไม่ค่อยพูดนะ โอเค
รถตัวใหญ่ไปแล้ว
ไปหมดเลย
ผมมองไม่เห็นนะ
นี่ตอนนี้น้องซินน้องน้องซันก็อยู่ข้างนี้นะอยู่ข้างๆมองไม่เห็นกล้องมองไม่เห็นนะ น้องซินก็อยู่ตรงนี้เลย เฮ้ยยังไม่แพ้เลยอ่ะ โอเคโอเคเล่นต่อไปเรื่อยๆเล่นต่อไปเรื่อยๆอย่านะ โอเค
โอ๊ยตกใจ
ดูตัวเราสิวุ้ยก็สวยเลยอ่ะ
เมื่อกี้ยังกวย
มาแล้วมาชนฉันดิชนฉันชนฉันชนฉันชนชนชนบอยชนเลยยังไม่ชนอีก
โบ กับเบีย่
นี่เน เป็นไง
กบกโบตา
ดิดดิดดิ
โกกโบตาโกโบตา
กินได้หมดกินตรงนี้ก่อนกินตรงนี้กินตรงนี้
โกโบตา
แบงหลังแบงหลัง
โกโกโบ โกกโบตา
โอ้เจ๊อุ้ยสวยมากเลยอ่ะแต่เรากดความเร็วดู
โกโบตา ปีโกโกวา
ยังไม่แพ้มาก่อนเลย
เอ ในโลกตายโอ
โลกความเร็วดูสิครับ
กดความเร็วฟิวตื้อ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  ตื้อตื้อ
กดฟังเร็วอีก
เวลาเรากดความเร็วแบบมันเรื่องความเร็วมันสวยมากเลยนะตัวของเรา
กดฟังโอ้
ดีมาชนฉันโง่เหลือเกิน เกียร์หมดฟิว
ว้าวใหญ่ก็เลยจริงเลยอ่ะ
อึบอึบดีมามามา
ติงตะลุกตุกชิตกบดขอพี่จิงตกกิอัตเกก
ก่อนนี้เราก็อยู่กัน พี่บัวไม่มาหลายวันแล้วนะ
อือหือ
โอเค
วันนี้เราเก็บร้อนมาก
เย่เย่ 水高
วันนี้เราก็เล่นกันมาเยอะดีเยี่ยม
จะจอคือเขา
นะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
วัส
what the fuck โอ้โห โอ้โห what the fuck
เงียบๆไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวก็ไม่ให้เล่นเลย เร่งความเร็วไปสู่นอกอวกาศวิว
ไม่เอา
เฮ้ยหยุด อ้าว
มัน
โอเค เราไปต่ออีกตาเดี๋ยวเราแบบ
ต้องใช่จะ
วันนี้ก็แบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีความสุขเลยมาเดี๋ยวขอปิดกล้องแล้วก็ไปเล่นกันในหมวดนี้ มา เลี้ยว จูเวฟจูเวฟจูเวฟ
ตักกัดตัก
ช่วยใช้ความเร็วสูงสุดไปละเด้อ
เฮ้ย ซี่มันบักัดเลย ซี่มันโฟกัสเลย
เห็นไหมมันแยกอ้าวอืดอืดอุ้ยอุ้ยตัวนี้ก็สีเหมือนเรา โอเค โอเค ครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ fokas ด้วยนะ ถ้าใครไม่ได้แบบคิดถึง fokas ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วย แล้ววันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย